สบายดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำกะทิเด้อพี่น้อง น้ำกะทิใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงที่สาวอึ่งขูดเองคั้นเองพี่น้อง สิมาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงครึ่งพี่น้อง เบิ่งอันพี่โตโน่ลาวข้ามไปไทยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็ดีใจนำลาวเนาะ ที่ลาวปลอดภัย เป็นห่วงสุขภาพลาวพี่น้อง ลาวก็เดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยพี่น้อง ก็ขอบคุณอ้ายโตโน่และพี่น้อง กับฮักกันคือลาวว่าแหละพี่น้อง น้ำกะทิ มันน้ำตาลทรายแดงหลายพี่น้อง มันก็เลยออกสีดำๆ เนาะ ว่ามัน นี่ก็คือบั้งข้าวหลามสาวอึ่งพี่น้อง นี่ก็คือข้าวสารนะพี่น้อง ซึ่งแช่แล้วก็สิมาฮ่าย แล้วก็เอาน้ำกะทินี่ถอกใส่พี่น้อง เปื้อนแน่ก็ขอโทษนำเด้อ ข้าวหลาม สาวอึ่งสิไปนึ่งก่อน อยู่บ้านสาวอึ่งเอิ้นว่าไม้เปาะพี่น้อง ค่อนข้างจะมีเศษฝุ่นเนี่ย เศษไม้ ซึ่งเอาเลื่อยตัดเอา นี่ ฝุ่นเต็มเลยพี่น้อง เฮ็ดจะได้ก่อน ล้างก่อนมาเนาะ นี่คือข้าว น้ำกะทิเฮา บั้งข้าวหลามสาวอึ่งก็ฮ่ายแล้วล่ะจ้า นี่ใส่น้ำกะทิเต็ม พอดีปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย เข้ากับน้ำกะทิเนี่ยพอดีเลย แต่ว่าเหลือบั้งข้าวหลามสามบั้งพี่น้อง อันนี้บั้งข้าวหลาม อันนี้กระเตียวมวยเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งเป็นนึ่ง อันนี้หวดที่สอง แล้วสาวอึ่งสิพาไปเบิ่งอันสาวอึ่งกำลังนึ่งอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องนึ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง นี่นึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง น้ำกะทิมันปูมขึ้นพี่น้อง ซึ่งสิดึงผ้าออก ใส่เต็มโพดมันอยากปูมออก ถ้าเฮาเผา อันนี้เจ็บละ ถ้าสาวอึ่งเผาเอาก่อนพี่น้อง มันเสียนั้น มันจะปูดออกพี่น้อง มาลองนึ่งเบิ่ง เขาเจ้าว่าวันนึ่งซะก่อน นี่ ลองเบิ่งสูตรใหม่ นึ่งแล้วจั่งมาเผาให้มันหอมบาดนี้พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือบ่ รอเบิ่งเวลาสาวอึ่งนึ่งสุกเด้อพี่น้องเด้อ ไข่เด้อพี่น้อง สาวอึ่งได้ยินน้ำกะทิออกอีก น้ำกะทิมันล้นพี่น้อง แนวบ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง ลองครั้งแรก น้ำกะทิเย็นออกมาพี่น้อง อันนี้ก็ เนี่ยพี่น้อง บัดนี้ก็สิไปเผาโต้บัดนี้ ตัวนี้สิไปเผา อันนี้ก็สิยินน้ำออกอีก จากนึ่งแล้วมาย่างต่อพี่น้อง <laughs> หลายขั้นตอนขนาด ซื้อเอาอันกาบ หรือว่ากากบ่ เขาเอิ้น กากมะพร้าวมาใส่อัดปากมัน วันนี้มาเผามันหอม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เคยเฮ็ดอยู่ แต่เผาเลยมันบ่สุกพี่น้อง นี่ก็จะว่าวันนึ่งเอา ซึ่งก็เปลี่ยนเป็นสูตรใหม่เบิ่ง มาลุ้นนำกันพี่น้อง วันนี้สิกินข้าวแลงก่อน แล้วจะมาพาพี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง
มากินข้าว
กินข้าวกับหยัง
ต้มปลา
ต้มปลาเนาะ
มาแล้วพี่น้อง ต้มปลานิล ลาบสุก ลาบสุก ลาบสุกปลานิล
โผ ไม่ไปตด ไม่ไปตดนะ
กินข้าวดิ
โอ้ยตด
เอานี่ พอกินได้ไหน ใส่ข้าวนี่ เอา
กินข้าวก่อนพี่น้อง จะมาลุ้นบั้งข้าวหลามอีกเทื่อหนึ่ง เอาเอิ้นนะแม่เอิ้นพี่น้องนะแม่
บายดีน้อง บายดีน้องกินข้าว
เนี่ยอย่าให้แม่ถ่ายคลิปอีกนะ หอมบั้งข้าวหลาม หอมแท้เดี๋ยวนี้พี่น้อง ไปเบิ่งกำกันเลย ควันออกข้างหน้าพี่น้อง นี่พี่น้อง มาจากปูมออกพี่น้อง มาจากปูมออก เอาเผา เพิ่นอยากปูมออก หอมค่ะพี่น้อง
เลยคำเดียวเขาเลยนะ คำเดียวกินพุงเอานับ เอาคำเดียวเลยนะนี่
ถ้ามันเย็นมันสิเซฟโตกว่านี้เนาะพี่น้อง ไปกินข้าวพี่น้อง เป็นอะไรคือเผ็ดแท้
พ่อป้อน
พ่อป้อนเผ็ดบ่
มากินพี่น้องนะ ไปดีพี่น้องนะ กินข้าวนะ มาพอเปล่าเลย พอแล้ว ไปต่อ ยืนนะ ยืนนะบอก ยืนมายาแล้ว เนาะ
กำลังฆ่าพี่น้อง บ่ทันละเย็นปานใด เออ สบายแล้วก็พอละลูก
18,000 18,000 บ่
18,000 ขาย
18,000 18,000 เลย 18,000 เลย
มันทันละเย็นเนาะ
ไป ไปเมี้ยนไป ไปไว้ตู้เย็นเด้อ เดี๋ยวไว้เด้อ
ถ้ามันเย็นเนี่ย เจียมให้งามกว่านี้ นี่มันยังฮ้อนอยู่ โอ้ย ลิงเอ้ย <laughs> ดีใจ <laughs> จะเคยกินเลยบ่ เคินก่อนละ
มาเย็นไอ้ แอนหมูเด้อ นะ เนี่ย
ชุ่มฉ่ำพี่น้อง เห็นบ่
ເອົາມາ ເອົາມາ.
แซ่บบ่
แซ่บ บานจะแม่
มันกะบานหั่นแหละลูก กะบั้งข้าวหลามมันกะบานแหละ
จาง
จางบาดนี้ โอ้ จะแม่นติเป็นแท้เนาะ
เอ๊ะ ฮ้อน แล้วมันออกเกียดไปเลยแม่ มันออกเกียด
สบายดีป้าลุง
สบายดีลุง สบายดีลุง
สบายดีป้าลุง
นี่น้องคนนี้
เป็นอะไร มันอยากเจียม บ่อยากติด มันยังฮ้อนอยู่เนาะ
เฮาต้องเล้ามันบางๆ เลย
หึ
เล้ามันบาง
เอาบ่วงนะเบิ่งนี่ แกะเอาใหม่นี่ ต้องพะโล้อันนี้เด้ พ่อน่ะก็แกะมันแล้ว เบิดคู่อันก็บ่แกะได้
แกะบ่ออก แกะกินได้นั่นแหละ เอาบ่วงตักเอา บ่วงบ่ได้
กอดมา
กินนี่ มา พ่อตักให้นี่ อันนี้
ข้าวยังบ่สุก หวานมันคักเลย แต่ข้าวยังบ่สุก
แซ่บบ่ แซ่บ บอกพี่น้องเลยแม่หะ มันเป็นจั่งใดรสชาติมันน่ะ
พี่น้องนี่
แซ่บเด้อนี่
แซ่บเด้อ
กินข้าวหลามน้องก๊อฟเด้อ หวานมันอร่อย
อร่อย
<laughs> หวานมันอร่อย
หวานอร่อย อร่อย
หวานบ่ มันบ่
ไม่ มันจะแก่หลายนี่ มันแก่แล้วมันหอม เดี๋ยวขาข้อเลยของ
พะโล้เนาะ หากฮู้โตบ่ ถ้ากิน เบิ่งขาก่อน
ขาแปะ
คนดำไปได้แฮงคือ